คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้กระผมจะมารีวิวการหารายได้เสริมง่ายๆในโทรศัพท์มือถือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และวิดีโอนี้ไม่มีเจตนาที่จะส่งเสริมในด้านไม่ดีแต่อย่างใดหากดูแลชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกหลายหลนกันทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut และในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้ว และแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันใหม่อีกแล้วครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเล่นได้เงินจริง โดยสามารถถอนเข้าบัญชี True Money Wallet แบบฟรีๆโหลดปุ๊บถอนปั๊บกันอีกแล้วครับผมเป็นแนวเกมน่ารักน่ารักสนุกสนุกจะเป็นแอปพลิเคชันไหนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ และแอปพลิเคชันในวันนี้ที่เราจะมารีวิวกันนะครับ นั่นก็คือ นี่เลยแอปพลิเคชัน Coin Defender นะครับผมแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือนะครับที่มีให้ดาวน์โหลดในระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนั่นเองนะครับผมโดยเป็นแอปทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะ Coin Defender นะครับจะเป็นแอปพลิเคชันแนวเกมน่ารักน่ารักนะครับผมโดยณตอนนี้นี่มียอดดาวน์โหลดเพียงแค่ 50,000 ดาวน์โหลดเท่านั้นดังนั้นเป็นแอปใหม่มากๆนะครับผมและที่สำคัญแอปใหม่แบบนี้แน่นอนครับน้องเอาใจสายฟรีอยู่แล้วนะครับเขาจะจ่ายอย่างไร และจะจ่ายจริงไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันต่อนะครับแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมและที่สำคัญเรามีกิจกรรมแจกอ่างเปาช่วงท้ายคลิปกันอีกแล้วนะซึ่งถ้าใครนะครับผมอยากให้ผมมาแจกกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ100ไลค์ด้วยนะครับผมก็จะมาทำกิจกรรมแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจที่สำคัญให้ผมทำคลิปต่อไปจะขอบคุณอีกรอบมากๆนะครับเอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าตัวแอปกันเลยดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้หน้าตาอะไรแบบนี้รางวัลประจำวันนะครับผมก็คล้ายๆกับแอปก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวไปเลยนะครับให้เราเลือกทั้ง3กล่องนะว่าเราจะเลือกตัวไหนแอปที่แล้วผมเลือกกล่องสีม่วงไปแล้วเดี๋ยวคราวนี้เราเลือกกล่องสีแดงดูนะครับและแน่นอนอาจจะมีโฆษณาขึ้นนะครับเดี๋ยวลองเลือกกันเลยขอแสดงความยินดีนะครับเราได้เพชรมา 6.44 แล้วก็เหรียญทองมาอีก 6.44 นะครับคล้ายๆกับแอปพลิเคชันก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวไปเลยนะครับอย่างที่บอกไปแอปแบบนี้มันมีมาเยอะมากมายแล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองเล่นนะครับผมก็แนะนำว่าให้ดาวน์โหลดมาแล้วก็มารับเงินฟรีนิดหน่อยก็พอนะครับแล้วก็ไปหาแอปอื่นเล่นนะครับสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะเงินนิดๆหน่อยๆนะแต่ก็มันเป็นเงินฟรีนั่นเองนะครับผมก็ว่ามันก็โอเคแหละนะครับ ตรงนี้มีรับรางวัลคูณ2ด้วยแต่อย่างที่บอกไปนะครับผมไม่ได้ดูโฆษณาแล้วกันนะผมขอปิดไปเลยนะครับตรงนี้เขาให้ไปแตะที่เหรียญเหรียญทองตรงนี้ มันก็คือกระปุกออมสินนะครับ ตอนนี้เรามีเหรียญนะครับประมาณ 6.44 เท่ากับ 0.06 บาทนะ โอเค กระปุกออมสินของเรานะครับ สามารถถอนได้วันพรุ่งนี้ อุ้ยท่านผู้ชมมี S ตรงนี้ด้วยนะครับ S ตรงนี้นะ อ๋อ เราสามารถนำเหรียญตรงนี้มาแลกนะครับ เป็นเงินได้นะ อ๋อ เงื่อนไขการถอนนะครับ เราต้องสะสมเหรียญสตาร์ให้ครบ 250 เหรียญนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันสามารถจะแลกเป็นเงินจริงได้ไหม แต่อย่างที่บอกไป ไอ้เงินแบบว่าสามารถถอนได้เล็กนิดๆหน่อยๆ อันนั้นนะถอนได้จริงนะ เท่าที่รีวิวแอปพวกนี้มานะครับผม ดังนั้นก็เน้นสะสมเงินตรงนั้นดีกว่านั่นเองนะครับผม แล้วก็เหรียญทองตรงนี้ อ๋อ เรายังไม่มีนะซึ่งอันเนี้ยมันจะคล้ายๆลักษณะของเกมหนึ่งเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมก็แหม่มันพูดมันติดปากนะ แต่ว่านะ อย่างที่บอกไปตรงนี้ โอ้มีทุบตรงนี้ด้วย มันเหมือนมี2เกม ในเกมเดียวกันเลยปะฮะ ไม่แน่ใจนะ ตรงนี้เขาบอกว่าสร้างป้อมปืนเพื่อฆ่าศัตรู เมื่อฆ่าศัตรูแล้วจะได้รับรางวัลนะครับ อุ้ยกดไปเลย 20,000 เขาบอกว่าเหรียญทองไม่พอนะ คุณสามารถไปที่วงล้อเพื่อหมุนหาเหรียญทองเพิ่มได้นะครับ โอเคเราก็จะไปที่วงล้อ เรามีทั้งหมด 20 อันนะครับ หรือ 20 ครั้ง กดเริ่มต้นเลยไป นะครับ ได้อะไรครับ หีบสมบัติ เขาบอกว่าคุณชนะนะครับ มันขึ้นมาว่า 1,000 บาทท่านผู้ชม แต่ผมไม่รู้ว่ามัน 1,000 บาทจริงไหมนะ ผมกดรับอย่างเดียวแล้วกันนะครับ เฮ้ย มันมาแล้ว โอ้ย ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะครับ โอ้โห แต่ว่าเหมือนมันขึ้นว่าเป็นเหมือน 1,000 บาท แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ 1,000 บาทหรือเปล่านะ นะครับ มันอาจจะเป็น 1 บาทก็ได้นะท่านผู้ชมผมก็ไม่แน่ใจนะ มีบันทึกตรงนี้เรายังไม่ได้ถอนนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคหมุนไปเลยท่านผู้ชม 20 อันนะครับผมได้มา อุ้ยมาแล้ว 60,000 แล้วตรงนี้เขาบอกว่า 600 บาทอีกแล้วนะครับ New Coming ตรงนี้เหมือนที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับเท่าที่ไปศึกษามานะครับภารกิจตรงนี้เมื่อทำไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาน่าจะให้เชิญเพื่อนนะ เชิญเพื่อนเพื่อรับเงิน ซึ่งใครที่ไม่ถนัดเชิญเพื่อนเนี่ยผมก็แนะนำว่าไม่ต้องทำดีกว่านะครับดังนั้นผมก็แนะนำว่าให้รับเหรียญแบบนิดๆหน่อยๆไปตรงนี้นะครับเงินนิดๆหน่อยๆไปก็ดีกว่านะครับอ่ะผมจะกดอัตโนมัติค้างเอาไว้เลยแล้วกันนะครับให้มันหมุนเองอัตโนมัติโดยที่ผมไม่ต้องหมุนนะได้เงินสด 48 บาทนะครับผมตรงนี้เราก็กดรับไปอย่างเดียวก็พอนะฮะแล้วเขาบอกให้เราไปแตะตรงนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนแหละนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เชิญหรอกนะตรงนี้บอกเหรียญทองสามารถใช้สร้างป้อมปืนได้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปสร้างป้อมปืนแล้วกันนะครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราได้เหรียญทองมาประมาณสักเกือบ 150,000แล้วนะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูว่าไอเหรียญทองเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างอุ้ยมีโล่แล้วครับมีโล่แล้วเฉยเอาได้รับ 0.01 ซะงั้นครับเรากดรับรางวัลปุ๊บมันก็จะให้ใส่นะครับเป็นเบอร์ True Money Wallet นะครับผมอ่ะโอเคผมก็กดโอเคไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาถอนอีกทีนึงแล้วกันนะมันถอนไปทีเดียวได้เฮ้ยผมเหลือจะเชื่อเลยนะท่านผู้ชมนี่มีขโมยด้วยนะครับ เกมมันคุ้นๆเหลือเกินฉันละกลัวจริงๆ <laughs> นะครับตรงนี้ได้เท่าไหร่ทายถูกครับได้มาโอ้โหกดยืนยันนะครับแล้วแต่ว่าเราไม่รับคูณ2อยู่แล้วนะครับตรงนี้มันบอกว่ารับ105 บาทนี่ถ้ามันถอนได้จริงนี่ผมว้าวมากเลยเพราะตรงนี้มันขึ้นไป 1,200 แล้วนะท่านผู้ชมโอ้โหอ่ะเดี๋ยวผมหยุดก่อนนะครับ โอ้โหได้เหรียญตรงนี้แล้วมีคลิกหีบสมบัติตรงนี้น่าจะเป็นการเพิ่มเหรียญแหละแต่ว่าเรากดไม่ขอบคุณแล้วกันนะครับเพราะว่าเราได้เรียนรู้มาจากแอปที่แล้วแล้วเมื่อกดก็จะมีโฆษณาขึ้นแล้วเราก็จะมีเงินสะสมนะครับที่มันจะเป็นเงินสะสมในหีบสมบัติตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาจาก 0.06 มันก็จะอัปเดตขึ้นมาเป็น 0.12 อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูตรงนี้หน่อยซิว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราซื้อนะ โอเคผมจะกดซื้ออ่ะให้เขาทุบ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 ตรงนี้เหรอ อ๋อจะมีศัตรูเดินมานะท่านผู้ชมครับแล้วเราก็จะได้อ๋อ มันก็เป็นเกมที่น่ารักน่ารักดีนะครับผมคนสร้างเขาก็เข้าใจคิดนะ ศัตรูกลุ่มใหญ่ที่แข็งแกร่งอ่ะตรงนี้มันมีกล่องของขวัญให้เรากดเข้ามาแล้วก็มีวงล้อเสี่ยงโชคนะตรงนี้เมื่อเราหมุนไปนะครับเราก็มีโอกาสทั้งได้เพชรแล้วก็ได้เงินนะถ้าเราได้เงินเราก็สามารถถอนได้เลยเหมือนกันนะครับตรงนี้ผมก็อาจจะไม่ได้หมุนให้ดูนะเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะผมมีกดคูณด้วยนะ คูณในสูงสุดคือ2เฮ้ยผมซื้อไอ้นี่เลยได้ไหมนี่ ผมมีเงินตั้งเยอะนี่ผมก็ซื้อไปเลยได้ไหมป้อมปืนใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มตรงนี้ ตึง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 ยิงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ยิงไปแล้วอ่ะผมอย่างที่บอกไปว่าผมแนะนำให้แลกแบบเงินเล็กๆน้อยๆที่เขาให้มาจะดีกว่าจะเป็นตรงเนี้ยอ่ะตรงนี้นะครับที่มันบอกว่ามันสามารถพรุ่งนี้ถอนได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยแลกแล้วได้จริงนะครับผมแต่ตัวอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะส่วนมากผมจะแนะนำให้เล่นแบบนี้ดีกว่านะครับผมแล้วก็ไปเล่นแอปใหม่ๆนั่นเองนะครับมีหีบสมบัติเดี๋ยวผมจะกดให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรผมกดเข้าไปโฆษณาก็จะเด้งขึ้นมาขอแสดงความยินดีนะครับมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมมันก็จะได้เป็น 4.55 เหรียญตรงนี้นั่นเองซึ่งถ้าเรากดรับรางวัลคูณ2เราก็ได้เพิ่มคูณ2นั่นแหละแต่ว่าเราไม่เอานะครับนี่ท่านผู้ชมมันจะขึ้นมาแล้ว11นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เรามี 0.11 นั่นเองนะครับผม เอาเลยครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการมารีวิวแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วนะสรุปโดยรวมเลยแอปนี้น่าเล่นไหมก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแอปนะครับที่ค่อนข้างน่าเล่นพอสมควรอย่างที่บอกไปนะครับทั้งในแอปเนี่ยมีลูกเล่นต่างๆ มากมายนะและที่สำคัญสามารถถอนเงินได้เลยนะครับโหลดปุ๊บถอนปั๊บนะและไม่เสี่ยงนะครับเท่าที่ผมศึกษาและลองดูเนี่ยมันไม่เสี่ยงนะแต่ถ้าจะให้เล่นแบบสะสมเอาเงินแบบระดับแบบ600ที่เป็นภารกิจ600หรือภารกิจแบบโอ้โหเอาเงิน 5,000 6,000อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันน่าจะไม่ได้จริงแล้วเท่าที่เคยดูมาเนี่ยนะครับเหมือนจะต้องเชิญเพื่อนเยอะๆด้วยถึงจะได้รับนะดังนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับเล่นแบบมาเอาเงินนิดๆหน่อยๆผมก็ดีนะครับเพราะว่ามันมีแอปเนี้ยอีก20 แอปเลยนะครับเราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็รับเงินพวกนี้ได้นั่นเองครับและแน่นอนนะครับผมคลิปวิดีโอนี้เราก็มีแจกอั่งเปาด้วยนะครับเราจะแจกคล้ายๆกับคลิปที่แล้วเลยนะครับโดยเราจะทิ้งลิงก์อั่งเปานะครับผมไว้ที่คลิปใดคลิปหนึ่งในช่องของผมนั่นเองโดยผมนะครับก็จะทิ้งลิงก์ของคลิปวิดีโอนั้นที่ผมจะเอาลิงก์อั่งเปาเนี่ยไปใส่ไว้นั่นเองนะครับผมก็จะเอาลิงก์คลิปวิดีโอนั้นนะครับมาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับผมของวิดีโอนี้หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ลิงก์ของคลิปวิดีโอนั้น และไปดูที่ปักหมุดของเมนต์ของคลิปวิดีโอนั้นนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์อั่งเปาคลิปล่าสุดวงเล็บโบนัสนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถเอาอั่งเปาได้จากตรงนั้นเลยนะครับและแน่นอนนะครับถ้าหากผมผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ100ไลค์นะครับเพื่อจะได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้และคลิปวิดีโอแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะและวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า see you ทุกคลิปจุ๊บๆงอนๆบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายเย้